ปลูกฟักทองไว้ต้นหนึ่งนะครับ จนต้นมันตายแล้ว ได้2ลูก จนต้นมันตายแล้วไม่มีเวลาเก็บ ลืม เนี่ยปลูกในกระถางแค่เล็กๆเอง ดูนะไอ้นี่เถามันตายแล้ว แต่กระถางต้นไม้แค่นี้เอง แต่ว่าเราก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินเนาะ กระถางเล็กๆแค่นี้เองก็ได้กินลูก2ลูกลูกใหญ่อยู่นะ ตัดแล้ว เดี๋ยววันนี้ทำฟักทองแกงบวชเอ้ยไม่ใช่อะไรนะฟักทองนมสดให้แม่บ้านทำฟักทองนมสด โอ้โหหนักอยู่ น้ำหนักดี น้ำหนักดีครับ 2-3 โลได้มั้ง จะลองทำฟักทองแกงบวชดูนะครับเอ้ยไม่ใช่เอาอีกแล้ว ฟักทองนมสดแม่บ้านเรียกว่าฟักทองนมสด จะลองทำดูนะว่าอร่อยไหม เห็นนะครับ อ้าว Happy Birthday เอ้ยไม่ใช่ ผ่านแล้วนะครับโอ้ลูกนี้หนักนะลูกมันเล็กแต่ว่ามันหนัก โอ้โห เนื้อแน่น ปลูกเองอะเนาะมันก็จะ ตื่นเต้นกว่าซื้ออะ อ้าวผ่านแล้ว
โอ
อุ๊ย้
ย
อย่าอุ้ยเกมไม่เอาลูกนี่ดูเนื้อ
เนื้อสวย ไปเก็บ
เนื้อนะหนาเลยอย่างหนา
แม่จ๋าหนูอาบน้ำยัง แป๊บนึงลูกแม่ยืมพื้นที่แป๊บนึง
หนาไหม ให้ดูนะครับเนื้อ เดี๋ยวคืนนี้เราจะทำฟักทองนมสด เต็มกะละมังเลย เอาแบบจะใจจุใจไปเลยเดี๋ยวแบ่งน้องๆคนงานด้วย ลงหม้อเรียบร้อยสีสันสวยงาม เดี๋ยวสุกแล้วเรามาชิมกัน ว้าวสีสันน่าทาน หอม เติมนมสดสักหน่อยนะ จะได้หวานมันสดชื่น อ๋อเยี่ยม